ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการสวดมนต์ด้วยพระคาถาชินบัญชรนะคะ ซึ่งคืนนี้นะคะก็จะเป็นการสวดมนต์แล้วก็อ่านคำแปลให้ฟังไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าแต่ละบทมีความหมายเป็นประการใดนะคะ แล้วก็จะได้ระลึกถึงน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในการสวดพระคาถาชินบัญชรทุกครั้ง เพื่อที่จะได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราด้วยนะคะ ค่ะก่อนสวดก็ให้ตั้งนะโม3จบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุกโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา พระพุทธเจ้าและพระนราสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพระยามาราธิราช ผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตะรสคืออริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ตัณหังกราทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุริสรา ขอให้พระพุทธนาสพจอมมุนีนายกทั้ง 28 พระองค์ มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าตัณหังกรเป็นอาทิ บรรดาที่ประทับ นั่งเหนืออาสนะชัย ทรงชำนะมาพร้อมด้วยพาหนะ ได้ดื่มรสคือจตุสัจธรรมอันประเสริฐ จงมาประดิษฐาน อยู่ณเบื้องกระหม่อมของข้าพเจ้า สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสภคุณากโร ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก หทเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจทักขิเน โกณฑัญโญปิติภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามเก ขอให้พระอนุรุทธเถระ จงมาประดิษฐานอยู่ที่ดวงหทัยแห่งข้าพเจ้า พระสารีบุตรจงมาประดิษฐานอยู่ณเบื้องขวา พระโกณฑัญญะจงมาอยู่ณเบื้องหลัง และพระโมคคัลลานะจงมาอยู่ณเบื้องซ้าย ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอนันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสงวามะโสตเก ขอให้พระอานนท์และพระราหุลจงอยู่ณโสตเบื้องขวา พระกัสสปะและพระพราหมณะทั้งสององค์จงอยู่ณโสตเบื้องซ้าย เกสโต ปิติทิภาคสมิง สุริโยวปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภีโตมุนิปุงคโว ขอให้พระโสภิตจอมมุนี ผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ที่ทุกเส้นขน ตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง กุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ขอให้พระกุมารกัสสปะเถระ ผู้มีวาทะอันไพจิตรเป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่ จงมาประดิษฐานอยู่ที่ปาก วงเล็บวัฒเน แห่งข้าพเจ้าเป็นเนืองนิด ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นราเตติรกามามะ ขอให้พระเถระคือพระปุณณะ พระองคุลิมาน พระอุบาลี พระนันทะ และพระศิวลี พระเถระทั้งห้าองค์นี้ จงเกิดเป็นประดุจต่อมไฟ หรือรอยเจิมที่นลาด วงเล็บหน้าผาก แห่งข้าพเจ้า เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา ขอให้พระอิสีติมาเถระ ชินะสาวกชิโนรส ผู้พิชิตชำนะมารรุ่งโรจน์อยู่ด้วยเดชแห่งศีล นอกจากนั้นจงมาสถิตอยู่ที่อวัยวะน้อยใหญ่แห่งข้าพเจ้า รัตนังปุระโตอาสิทักขิเน เมตตาสุตกังทัชคังปัชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขอพระรัตนตรัยสูตรจงอยู่หน้า เมตตาสูตรจงอยู่ข้างขวา พระทัชคสูตรจงอยู่ข้างหลัง พระองคุลิมานสูตรจงอยู่ข้างซ้าย คันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชะทนัง อาสิ เสสาปากาลสันทิตา ขอพระขันธปริตร พระโมรปริตร และพระอาตานาติยสูตร จงเป็นเพดานกางกั้นในอากาศ ชินานาวรสังยุตตา สตปปากาลลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทวา ขอบรรดาพระสูตรอันประเสริฐต่างๆ ของพระชินเจ้าทั้งหลาย นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลาธิคุณอันมั่นคง คือสัตตปราการ เป็นอาภรณ์ มาตั้งล้อมเป็นกำแพง คุ้มครองเจ็ดชั้น อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ด้วยเดชานุภาพ แห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะกระทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชร แวดวงกลงล้อม แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคอุปัทวทุกข์ ทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลม และโรคดีเป็นต้น เป็นสมุฏฐานจงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหิตเล สทาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้น ท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครอง ปกป้องรักษาภายในเป็นอันดีฉะนี้แล้ว อิจเจวะมันโต สุกโต สุรโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จรามิชินะปัญชเรติ วงเล็บ ชินะปัญชรคาถา นิธิตา ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณภาพแห่งสัทธรรม จึงชนะเสียได้ ซึ่งอุปัทวันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรู อานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพุทธเจ้า จงได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไปโดยสวัสดี เป็นนิจนิรันดรเทอญ ค่ะนี่ก็เป็นการสวดพระคาถาชินบัญชร พร้อมกับคำแปลนะคะ เพื่อที่จะแปลออกมาทีละวรรคทีละตอนให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพื่อที่จะได้ระลึกนึกถึงคำแปล หรือว่าเรื่องราวในพระคาถาชินบัญชรว่ามีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะก็อย่างคลิปที่แล้วที่ได้ทำไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวประสบการณ์เกี่ยวกับพระคาถาชินบัญชรที่ได้สวดไปนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ฟังก็สามารถที่จะเลื่อนไปฟังได้นะคะ ย้อนกลับไปฟังได้นะคะ ว่าอานุภาพของพระคาถาชินบัญชรเนี่ยมีอานุภาพขนาดไหนนะคะ ต้องบอกว่าใครที่ได้สวดนี้ต้องบอกว่าเป็นคาถาที่สุดยอดคาถาหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังสวดไม่ได้หรือว่าตั้งใจอยากจะสวดให้ได้ก็ขอให้จำได้แล้วก็ขอให้สวดได้กันทุกท่านทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าพระคาถานี้ดีมากเลย ถ้าสวดไปได้จำได้นี่จะเป็นมงคลกับชีวิตมาก เพราะว่าไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหน เราก็สามารถที่จะสวดพระคาถานี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการป้องกันภัยป้องกันตัวเราด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ